วันศุกร์แบบนี้นะครับมาพบกับช่วง Finance Friday ครับมีเรื่องราวการลงทุนที่น่าสนใจมาชวนพูดคุยกันเช่นเคย วันนี้อยากจะชวนคุยเรื่องของทองคำเพราะว่าราคาทองคำช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างโดดเด่นจริงๆวันนี้ก็เพิ่มขึ้นอีกเนี่ยนะครับล่าสุดนี้ไปแถวๆ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญแล้วนะครับบางคนก็มีคำถามแล้วฮะว่าณตรงนี้เอาราคาตรงนี้เลยเนี่ยเรายังควรต้องมีทองคำอยู่ในพอร์ตหรือเปล่ามันยังเป็นสินทรัพย์ที่มันจะช่วยลดทอนความเสี่ยงของพอร์ตเราได้หรือไม่หรือว่าที่ราคานี้ถ้าไปซื้อเนี่ยมันจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงหรือเปล่าเดี๋ยวลองมาว่ากันนะครับวันนี้คุยกับคุณพงษ์ธร ถาวรธนากุลนะครับ ซี อี โอ และผู้ก่อตั้งบลจ. ลีฟ แคปิตอล ครับสวัสดีครับพี่
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณบอยครับ
ครับผม ทองคำนี่คึกคักต่อเนื่องบางคนก็ตกรถบางคนก็ขายหมูไปแล้วนะครับเล่าให้ฟังหน่อยสิครับเกิดอะไรขึ้นกับทองคำทำไมขึ้นมาเยอะจังเลย
อ่าวัน ครับผมวันนี้ก็เอ่อเราคุยกันหุ้นกันมาหลายสัปดาห์นะฮะก็สัปดาห์นี้เป็นทองคำนะครับเผื่อเพื่อนๆเอ้ยไม่ถนัดหุ้นอยากจะลงทองสินสินทรัพย์ง่ายๆที่สร้างผลตอบแทนในช่วงที่ผ่านมานะครับก็เป็นข่าวดีเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ลงทุนมาตั้งแต่โควิดเนี่ยตัวทองคำนะครับเผลอๆเนี่ยปรับขึ้นมานี่ร่วมจะ
ครับ อืม ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคุณบอย <laughs> ตั้งแต่หลังโควิดมานะครับแล้วก็ต้นปีมานี้บวกมา
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็เป็นสินทรัพย์ที่หลายคนได้กำไรกันอยู่นะครับคำถามต่อไปก็คือว่าแล้วจะไปต่อหรือเปล่าและเข้าลงทุนที่ราคานี้หรือราคาไหนดีใช่ไหมครับคุณบอย
อืม อืม ครับถูกต้อง
นะครับวันนี้ผมมีข่าวดีมานำเสนอนะครับว่าตัวราคาทองคำเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันนะครับราคาเป้าหมายถูกปรับขึ้นถึง สี่พัน เหรียญนะฮะต่อต่อทรอยออนซ์นะครับก็คือตอนนี้
อืม ครับ
สามพันสี่ร้อย เนาะบวกลบนะฮะแต่ราคาน่าจะไปได้ถึงประมาณ สี่พัน เหรียญนะครับบวกจากตรงนี้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
เหตุผลก็คือว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสินทรัพย์ทองคำเนาะถ้าเรารู้จักกันดีในอดีตเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเอาไว้ป้องกันความเสี่ยงยามที่ตลาดหุ้นมีความผันผวนนะครับเอาไว้กระจายความเสี่ยงนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยคุณทรัมป์เข้ามาความไม่แน่นอนก็กลับมากยิ่งขึ้นมากกว่าสมัยเดิมอีกนะฮะ
ครับ อืม
ก็เลยกลายเป็นว่านักลงทุนที่ดูทรงแล้วการลงทุนในหุ้นสหรัฐหรือว่าอยู่ในสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเอ่อ commodity อื่นๆเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่ค่อยน่าสนใจเท่ากับทองคำเท่าไหร่เพราะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยยิ่งความไม่แน่นอนยิ่งสูงนะครับราคาทองคำก็จะมีการปรับตัวขึ้นได้ทุกครั้งเช่นเดียวกันครับ
อืมครับหลายปีที่ผ่านมาเห็นว่าบรรดาพวกธนาคารกลางต่างๆก็แห่ไปซื้อทองคำกันเยอะแยะเลยอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำขึ้นด้วยไหมครับ
อ่าอันนี้ อ่าใช่ครับวันนี้เนี่ยเราเราคุยกันประมาณห้าเหตุผลเนาะถ้าเพื่อนๆหาเหตุผลอยู่ว่าเอ๊ะทำไมทองคำจะขึ้นมาได้ขนาดนี้และจะไปได้ต่อนะครับหนึ่งในเหตุผลที่คุณบอยว่ามาเลยก็คือเรื่องของธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยต่างทยอยซื้อกันอย่างต่อเนื่องนะฮะก็คือมีการไหลเข้าของเงินลงทุนนะครับอันนี้ที่ผมก็ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยซื้อทองคำเยอะจริงๆนะฮะตั้งแต่ปีโควิดเป็นต้นมาเลยนะฮะปีตั้งแต่สองพันยี่สิบเนี่ยนะครับจะเห็นว่าแท่งด้านขวามือเนี่ยมีการซื้อทองคำเข้าอย่างต่อเนื่องนะครับเหตุผลหนึ่งก็คือว่าเอ่อ
อืม อืม ครับ อืม ครับ
ถ้าเราเป็นธนาคารกลางทั่วโลกนะเราก็คงมีความแบบสงสัยเกิดขึ้นนะครับว่าเอ้ยไอตัวดอลลาร์เนี่ยมันจะยังเป็นเงินสำรองระหว่างประเทศที่น่าเชื่อถือได้อยู่หรือเปล่าในวันที่คุณทรัมป์ลุกจะขึ้นมาทำอะไรก็ได้
อืมครับ
หรือว่าจะคบกับเพื่อนคุณอีลอน มัสก์มาอยู่ดีๆแล้วอยู่ๆวันหนึ่งจะลุกขึ้นมาทะเลาะกันเนี้ย
อะฮะ
ก็เป็นไปได้นะครับมันก็เลยเกิดความไม่แน่ใจเกิดความไม่แน่นอน แล้วก็
อืม
ไหนๆเราก็จะต้องมีเงินสำรองบางส่วนแล้วเนี่ยดอลลาร์ถ้าไม่ใช่คำตอบอะไรจะคือคำตอบนะครับ
ครับ ครับ
บิตคอยน์ก็อาจจะยังเร็วเกินไปก็เลยเป็นมาลงที่ทองคำนะฮะเป็นเหตุผลให้ซื้อกันอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็นตัวที่นักลงทุนอาจจะสงสัยว่าธนาคารกลางเนี่ยเขาซื้อกันเยอะแค่ไหนนะครับก็ซื้อเยอะไม่เยอะไม่รู้นะฮะแต่ว่าซื้อเยอะมากกว่าเมื่อช่วงสิบปีที่ผ่านมาถ้าเทียบกราฟทางขวามือนะฮะตรงนี้ก็จะพบว่าโอ้โหซื้อเยอะกว่าเกือบสองเท่านะครับแล้วก็เอาไปเก็บไว้นะเอาไปเก็บไว้สำรองระหว่างประเทศนะครับอันนี้เหตุผลที่หนึ่ง
อืม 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 ครับ ครับ
นะครับเหตุผลที่สองก็คือว่านักลงทุนเนี่ยพอเห็นโอกาสการลงทุนราคาปรับตัวขึ้นมาเนี่ยก็เป็นโฟลว์เงินที่ไหลเข้าในสินทรัพย์ที่เป็นช่องทางที่ถนัดกันเนาะก็คือตัว อี ที เอฟ นะครับการลงทุนทองประเภทหนึ่งที่เป็น อี ที เอฟ ก็ในบ้านเราก็มีนะฮะตลาดหลักทรัพย์บ้านเราก็มีลงทุนในผ่าน อี ที เอฟ หรือว่าผ่านกองทุนรวมเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลายทางก็จะเป็น อี ที เอฟ ที่เป็นลงทุนในทองคำนะครับคำถามก็คือว่าเออแล้วลงทุนใน
ครับ
อี ที เอฟ ในกองทุนเหล่านี้มันมีผลยังไงกับราคาทองนะครับคือโดยหลักการกลไกของกองทุนเหล่านี้นะครับก็ถ้านักลงทุนเอาเงินเข้าไปให้เขาบริหารมากขึ้นเนี่ยทางกองทุนเองเนี่ยจะต้องมีกลไกในการไปซื้อทองจริงๆเนี่ยแอบเก็บไว้ไม่ว่าจะเป็นทองกระดาษหรือทองจริงๆนะฮะ
อืม
ต้องมีสถานะเพื่อที่สามารถที่จะ cover ได้ทำให้ราคาของกองทุนเนี่ยกับราคาทองคำเนี่ยมันวิ่งไปทางเดียวกัน
ครับ อืม
ดังนั้นพอถ้านักลงทุนเข้าไปซื้อใน อี ที เอฟ ไปซื้อในกองทุนรวมมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยตัวผู้จัดการกองทุนเองก็ต้องไปซื้อทองเก็บไว้เช่นเดียวกันนะครับก็เลยเป็นเหตุที่ว่า
อืม ครับ
ดึงสภาพคล่องออกจากตลาดเป็นผู้ซื้อรายหนึ่งที่ในช่วงที่ผ่านมาก็มีสัดส่วนที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำให้ราคาทองเนี่ยปรับตัวขึ้นมาได้ครับ
อืม
อันนี้คืออันที่สองนะคุณบอยนะรัฐบาลหนึ่งละ นักลงทุนอย่างเรานะที่เข้าไปซื้อนะครับก็สองละเป็นกองทุนสถาบันนะครับอันที่สามนะฮะเหตุผลที่สามก็คือการใช้งานในเชิงอุปโภคนะครับของเหล่าประเทศโดยเฉพาะกลุ่มเอเชียแปซิฟิกอย่างเราเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
ที่นอกเหนือจากเรื่องของการเก็งกำไรแล้วเนาะที่ราคาปรับตัวขึ้นมาได้ขนาดนี้ก็เป็นเรื่องของการนำไปใช้งานด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นอินเดียที่ขึ้นชื่อว่าชอบใช้ทองคำในเรื่องของประเพณีต่างๆของเขานะรวมถึงการแต่งงานด้วยนะครับจะพบว่าคนจำนวน
ครับ ครับ
demand ที่ใช้ทองอุปโภคทองคำทั่วโลกนะครับพบว่ามีการเร่งตัวขึ้นครับในเส้นสีเขียวอ่อนตรงนี้นะฮะว่าเป็นตัวของเอเชียแปซิฟิกเราเนี่ยเร่งตัวขึ้นอย่างเยอะเลยแล้วก็เป็นประมาณครึ่งหนึ่งของการอุปโภคทองคำทั่วโลกนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่สามที่นักลงทุนอาจจะเห็นราคาปรับตัวขึ้นมาได้นะครับ
ฮะ อืม ครับ
จีนเองเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาจีนเองก็เขาเป็นนักลงทุนแบบสายเก็งกำไรอยู่แล้วนะคุณบอยเนาะในในในหุ้นในในประเทศเขาเองเนี่ยก็เก็งกำไรกันเยอะพอราคาทองคำขึ้นมาแบบนี้ก็มี demand จากทางนักลงทุนในจีนเพิ่มขึ้นมาอีก
ครับ
นะครับก็เป็นการดูดสภาพคล่องออกจากตลาดเช่นเดียวกันครับอันนี้คือสามเหตุผลนะครับที่ในช่วงที่ผ่านมาหุ้นตัวทองคำเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาได้นะครับ
อืม อืม
อันที่สี่นี่จะเป็นตัวที่ มูลค่าหนี้ทั่วโลกนะครับก็คือรัฐบาลทั่วโลกเนี่ยมีการกู้หนี้เพิ่มมากขึ้นมีการภาระเป็นหนี้ที่มากขึ้นนำโดยสหรัฐนะครับถ้านับตั้งแต่
ครับ
global financial crisis มาเนี่ยทั่วโลกเนี่ยมีภาวะที่ต้องอยู่ในโหมดที่กู้เงินในอนาคตมาใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจมากขึ้นนะครับเศรษฐกิจถดถอยในช่วง global financial crisis เศรษฐกิจถดถอยในช่วงโควิดนะครับก็ต้องกู้เงินในอนาคตมา
ครับ
แล้วเผอิญว่าการกู้เงินเนี่ยบางทีถ้ากู้ด้วยปากอย่างเดียวมันไม่ค่อยน่าเชื่อถือ
อืม
ก็ต้องมีทองคำมาสำรองมาค้ำประกัน
อืม
ก็เป็นเหตุผลที่สี่ครับที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาครับ
ครับ อืม มีอีกเหตุผลใช่ไหมครับห้า
อ่า นะครับ
เหตุผล
เหตุผลสุดท้ายครับอ่าสั้นๆเลยนะครับเหตุผลสุดท้ายนะครับก็คือพอในช่วงของปัจจุบันเนี่ยฮะราคาทองคำนะครับกลับได้ได้รับแรงสนับสนุนนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านมาในสี่ครั้งในอดีตนะทุกครั้งนะครับที่เฟดนะธนาคารกลางสหรัฐนะครับมีการหยุดการลดดอกเบี้ยมีการ
อืม ครับ
pause นะฮะเฟด pause นะฮะหยุดการลดดอกเบี้ยคือจากระดับสูงนะกำลังจะดอกดอกเบี้ยกำลังจะลงต่ำเนี่ยแล้วมีการหยุดระหว่างทาง
ครับ
เหมือนเป็นภาวะที่เป็นปัจจุบันนี่เลยนะฮะ
อืม
หยุดลงมาประมาณเปอร์เซ็นต์นึงเนี่ยเหลือ สี่จุดสองห้า นะครับกำลังจะลงต่อแต่ขอหยุดรอดูก่อนเนี่ย
อืม
ไอ้ภาวะแบบนี้แหละฮะในอดีตที่ผ่านมาสี่ครั้งนะครับปี สองพันสอง สองพันแปด สองพันยี่สิบ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย
อืม
ผลตอบแทนของทองคำเนี่ยถือว่าโดดเด่นกว่าหุ้นในทุกช่วงนะครับ
อา
ถ้าหุ้นเราเปรียบเทียบเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย คือสีทองออกเหลืองๆเนาะ
ครับ
ตัวทองคำเนี่ยให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าในทุกช่วงนะครับ
ครับ
ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าปัจจุบันนี้เราเลยมองเห็นกระแสเงินลงทุนไหลเข้าทองคำมากกว่าหุ้นครับคุณบอยครับ
อืม อืม ครับ อย่างเหตุผลเดิม ๆ อย่างภูมิรัฐศาสตร์ สงครามการค้า อันนี้ก็ยังเป็นปัจจัยที่แวดล้อมที่ส่งเสริมเชิงบวกกับทองคำอยู่ด้วยถูกไหมครับ?
ใช่ครับแต่ว่าตัวตัวปัจจัยนี้ผมว่ามันมีผลนะฮะแต่ว่าผลหลักๆเลยเนี่ยตอนนี้มันถูกคลุมด้วยความขัดแย้งเนาะตะวันออกกลางหรือว่าเอเชียเหนือของเราเนี่ยมันมีความขัดแย้งตรงนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ความขัดแย้งใหญ่ๆเลยนะฮะมันเป็น
อืม
ยู เอส กับ non ยู เอส เป็นหลักคุณบอย
อา
เป็น ยูเอส ที่เขาไปทะเลาะกับประเทศตางๆในภูมิภาคต่างๆมันทำให้ไอ้ภาพความขัดแย้งตรงนั้นเนี่ย
เอ่อ ๆ ๆ ครับ อืม
มันอาจจะไม่ใช่ปัจจัยที่มีผลมากนะแต่ว่ามามองกันที่ความไม่แน่นอนของสหรัฐมากกว่าที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมาครับ
อืม ครับ อืม งั้นผู้เชี่ยวชาญตอนนี้เขาคาดการณ์ราคาทองคำไว้สักกี่ scenario แล้วเมื่อสักครู่พี่เองก็บอกว่า สี่พัน เหรียญเนี่ยนะครับ มันก็ ก็เป็น scenario หนึ่งใช่ไหมที่ราคาทองคำจะไปได้
อืม ครับผมตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญนะครับอย่าง State Street เนี่ยที่ก็มีชื่อขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าของ อี ที เอฟ ทองคำใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งนะฮะ
ครับ
เขามีมีมุมมองว่าราคาปัจจุบันเอาราคาตัวรับก่อนนะฮะตัวที่เราจะเข้าไปซื้อได้เนี่ยนะฮะ
อืม
มองว่าช่วงปีจากตรงนี้จนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับราคาที่จะไม่ต่ำกว่านี้แล้วอยู่แถวๆประมาณ สามพัน เหรียญนะครับเดิมทีเนี่ยผมเท่าที่ผมติดตามนะอยู่ประมาณ
อืม
สองพันหนึ่งร้อย ถึง สองพันห้าร้อย เหรียญตอนนี้ถูกขยับขึ้นมาที่
ครับ
สามพัน แล้ว
ครับ
นะครับด้วยปัจจัยทั้งห้าข้อที่เราพูดขึ้นมาข้างต้นนะครับทำให้ราคาที่พอจะเป็นแนวรับเบื้องต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อะฮะ
สามพัน เหรียญครับแต่แนวขายหรือว่าแนวกำไรที่จะคาดหวังได้เนี่ยอยู่ที่ระดับถึง สี่พัน เหรียญด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าอะไร
อืม
เพราะว่าต้องเกิดเหตุการณ์สองอย่างครับคุณบอยครับที่จะทำให้ราคาทองคำเนี่ยไปถึง
ครับ
สี่พัน เหรียญได้นั่นก็คือหนึ่งคือภาวะ stagflation
อา
ภาวะที่ จี ดี พี เติบโตต่ำแต่เงินเฟ้อสูง
อืม ครับ
นะฮะ จี ดี พี เติบโตต่ำเงินเฟ้อสูงเนี่ยจะเป็นภาวะที่ไม่ค่อยเหมาะกับการลงทุนในหุ้นสักเท่าไหร่
อืม
ไม่ค่อยเหมาะกับลงทุนในตราสารหนี้สักเท่าไหร่เพราะดอกเบี้ยจะมีการผันผวนค่อนข้างมาก
ครับ
ทองคำเลยเป็นทางเลือกที่หนึ่งนะครับสำหรับภาวะเศรษฐกิจโตช้าแต่เงินเฟ้อสูงซึ่งก็คือภาวะปัจจุบันนี้นะฮะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเงื่อนไขที่สองก็คือความน่าเชื่อถือของดอลลาร์ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
อืม อื
นะเกิดภาวะที่เรียกว่า
ม
de-dollarization ถ้าสองอย่างนี้เกิดขึ้น
ครับ
สี่พัน เหรียญเป็นไปได้ครับคุณบอยครับ
อืม แบบนี้เนี่ยในส่วนตัวของพี่เองทางฝั่ง Leaf Capital เองแนะนำว่าเราควรจะต้องมีทองคำในพอร์ตสักมากน้อยแค่ไหนครับ
ผมคิดว่าปัจจุบันนะครับการลงทุนในทองคำเนี่ย upside ต่อให้ขึ้นไป สี่พัน เหรียญเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควรนะครับ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงแต่ว่าการลงทุนในทองคำทั้งจำนวนตอนนี้ผมว่ามีความเสี่ยงอยู่พอสมควรเพราะว่าปัจจัยที่ว่ามาเหล่านี้ส่วนหนึ่งและเป็นส่วนใหญ่ได้สะท้อนไปในราคาตลาดเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าการถือเพื่อกระจายความเสี่ยงในเรื่องของความไม่แน่นอนของคุณทรัมป์เนี่ยผมว่าจำเป็นต้องมี
ครับ อืม อาใช่ใช่ ครับ
นะครับแต่คงไม่ต้องเยอะถึงทั้งพอร์ตหรือทุ่มหมดหน้าตักอย่างนั้นนะฮะอาจจะลองคำนวณดูสักประมาณ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินตรงนี้นะครับผมก็น่าจะเป็นตัวที่ช่วยสนับสนุนผลตอบแทนของพอร์ตได้ครับ
ครับ ครับ โดยส่วนตัวพี่เองเนี่ยมองความเสี่ยงขาลงของทองคำมีมากน้อยแค่ไหน บางคนก็บอกว่า เอ้ย ไปซื้อ สามพัน กว่าเหรียญ แล้วถ้ามันลงมาเหลือ สองพัน กว่าแล้วมันไม่แย่ขาดทุนหนักเหรอหรือยังไง
ครับผมตอนนี้เอาแบบราคาที่ worst case จริงๆคือราคาหน้าเหมืองเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสโอกาสลงมีไหมถ้าเกิดว่าคุณทรัมป์ลุกขึ้นมาวันนี้แบบฉันจะไม่ก่อความวุ่นวายให้กับสังคมโลกแล้วนะฉันจะมีแต่ความแน่นอนเนี่ย
ครับ <chuckles> เออ
ผมว่าราคาทองคำก็มีมี downside ได้ค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าคนก็จะไหลกลับเข้าไปลงทุนในสินทรัพย์ที่เป็นหุ้นโดยเฉพาะหุ้นสหรัฐกันหมด
ครับ อืม อืม
นะครับผมว่าอาจจะลองประเมิน downside ไว้สักประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์เข้าไปลงทุนเนี่ยถ้าเกิดผลขาดทุนเกิน
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะมองเป็นจุด cut loss แล้วมองหาโอกาสการลงทุนในสินทรัพย์อื่นแทนครับ
อืม โอเค ก็อาจจะจำกัดสัดส่วนไม่ให้มากจนเกินไป ทางพี่พงษ์ธรบอกว่าไม่ควรเกินสัก
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้คำถามสุดท้ายแล้วลงทุนในรูปแบบไหนดี
อืม
ซื้อเป็นทองแท่งเก็บไว้ ซื้อเป็น อี ที เอฟ กองทุนรวมหรือยังไงดีฮะ
ครับผมตอนนี้ผมมองเอ่อทางที่ง่ายที่สุดนะครับคือกองทุนรวมครับ
อืม
ก็กองทุนทองคำเนี่ยปัจจุบันค่าธรรมเนียมก็ถูกมากๆแล้วนะครับแล้วก็มีให้เลือกทั้งแบบ
ครับ
hedge แล้วก็ไม่ hedge นะครับ
อืม
เอ่อผมว่าตอนนี้ถ้าทางที่เหมาะสมที่สุดจะเป็นกองทุนรวมที่อยู่ในสถานะที่เป็น unhedged นะครับคือไม่ต้องป้องกันความเสี่ยงค่าเงินเพราะว่าถ้าเกิดสถานการณ์มันกลับข้างขึ้นมาเนี่ยเกิดสหรัฐเกิดมีความน่าเชื่อถือขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม ครับ
ผมเชื่อว่าเราน่าจะสามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีกว่าในรูปแบบของที่ไม่ป้องกันความเสี่ยงค่าเงินครับ
อ่า โอเค ได้ ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สอบถามไปทาง Leaf Capital ได้ หรือว่าติดตามไลฟ์ของพี่พงษ์ธรได้นะครับ วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ
ได้ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณบอยนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ มีอีกหนึ่งทางเลือกการลงทุนนะครับ ก็คือทองคำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ ลองเอาไปปรับดูแต่ก็สัดส่วนเนี่ยเลือกให้เหมาะสมนะครับ ทางพี่พงษ์ธรบอกว่าสักไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะเป็นสัดส่วนที่ดี แล้วก็ราคาตรงนี้ความจริงมันก็มีความเสี่ยงที่จะลงได้แรงๆเหมือนกัน เพราะว่ามันขึ้นมาเยอะก็ต้องอย่าลืมโน้ตความเสี่ยงในฝั่งนี้เอาไว้ด้วยเนี่ยนะครับ